สวัสดีลูกค้าทุกท่านที่กำลังรับชมนะฮะทางร้านของเราขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 รุ่นเดียวเท่านั้นนะฮะลูกค้ากางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้จะเป็นสีเทาอ่อนๆนะฮะสีในคลิปเลยนะครับ ลูกค้า ขนาดตามป้าย W 36 L 32 นะครับ ดูสีด้านหลังนะฮะ สีสวยเสมอตัวนะฮะกางเกงตัวนี้เกือบจะเหมือนใหม่นะฮะ ขนาดวัดจริงเอว37 ยาวทั้งตัว 42.5 ปลายขา 8.7 Made in Mexico ราคา 1,350 บาทนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ขอดูรหัส 81 กับทางแอดมินเราได้เลยนะฮะขอดูรหัส 81 ราคา 1,350 บาท Made in Mexico นะครับ สภาพสี เทาอ่อนๆสวยๆนะฮะกางเกงตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะลูกค้า สีสวยเสมอตัวทางร้านของเรานะครับ ขายเฉพาะกางเกงยีนที่คัดหัวหรือว่าคัดเกรดมาแล้วนะฮะจะไม่ใช่ผ้ารวมนะฮะทางร้านเราจะเป็นกางเกงที่คุณภาพดีเกือบจะทุกตัวนะฮะ ทุกตัวเลยก็ว่าได้เพราะว่าเป็นกางเกงที่คัดหัวผ้ามาแล้วนะฮะลูกค้าโดยส่วนใหญ่เลยที่ซื้อจากร้านเราไปนะครับ ก็จะกลับมาอุดหนุนเราอีก ผมเองก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ ที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็พอใจในสินค้าที่ได้รับนะครับ ทางร้านของเรานะครับ ขายของมาก็ยาวนานนะฮะลูกค้าที่เข้ามาใหม่ ๆ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ว่าของจะไม่ตรงปกนะฮะทางร้านของเราขายของมายาวนาน เป็นเครื่องชี้วัดหรือการันตีได้อยู่แล้วครับว่าทางร้านของเรา มีความมั่นคงในการค้าขาย มีความตรงไปตรงมาในการค้าขายนะครับ ผม เพราะฉะนั้นลูกค้าสั่งของจากทางร้านเรานะฮะลูกค้าได้ของตรงปกแน่นอนนะครับ ลูกค้า กางเกงตัวนี้นะครับย้ำอีกทีขนาดตามป้าย W 36 L 32 ป้าย Red Tab Screen Levi นะฮะ Red Tab Screen Levi ขนาดวัดจริง L 37 ยาวทั้งตัว 42.5 ปลายขา 8.7 Made in Mexico ราคา 1,350 บาทเท่านั้นนะฮะเนี่ยนะเป็นสีเทาอ่อนๆนะฮะ เอววัดจริงนะครับ 37 นะครับ ก็เหมาะกับท่านสุภาพบุรุษที่มีขนาดเอวที่ 37 นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดด้านในนะ มาดูdetail ด้านในกันนะฮะ ที่กระเป๋าในทรายก็จะสกรีนนะฮะ สกรีนฉลอง100 ปี สกรีนเพื่อการันตีว่ารีวายมีความเป็นมามากกว่า 100 ปีนั่นเองนะฮะทุกคน แล้วก็จะมีป้าย Red Bat นะฮะ ป้าย Red Bat ตัวนี้ถ้าแปลตรงตัวก็ Red ก็แดง Bat ก็ค้างคาวป้ายค้างคาวแดงนั่นเองนะฮะ จะมีแถบ silver อยู่ขอบข้างตรงนี้นะฮะ ใช้กล้องส่องพระส่องดูครับผมเราจะเห็นตัว LS and Co ย่อมาจากชื่อบริษัทของผู้ผลิตรีวายนั่นเองนะฮะ Levi Strauss and Co นั่นเองนะครับกางเกงตัวนี้นะฮะจะเป็นรุ่นป้ายแคร์2ใบ1ใบนะครับ จะเป็นรุ่นป้ายแคร์1ใบนะฮะโทษทีครับ2ใบครับ เป็นรุ่นป้ายแคร์ยาว2ใบนะฮะ กางเกงตัวนี้ ที่ป้ายแคร์ใบที่1บอกที่มานะฮะ Made in Mexico นะฮะจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะมี สกรีน 501 เป็นรุ่น 501 นะฮะ แล้วก็ด้านหลังจะบอกวิธีเก็บดูแลรักษาว่าซักยังไงนะฮะใช้น้ำอุณหภูมิเท่าไหร่นะฮะก็คือเขาจะแนะนำในตรงนี้นะครับว่าให้ซักเครื่องด้วยน้ำอุ่น แล้วก็ปั่นแห้งตามรอบปกติเพื่อขจัดของเสียเขาจะเขียนรายละเอียดไว้ที่ในวิธีการเก็บรักษานี้นะถ้าใครทำได้ตามที่เขาแนะนำนะครับกางเกงยีนลีวายของเรานะฮะจะเก่าแบบมีคุณภาพนะครับ ผมจะเก่าแล้วก็สวยงาม เราขายมือสองก็จะได้ราคาดีนั่นเองครับผมกางเกงก็ขายได้นะฮะนี่คือเจตนาของผู้ผลิตลีวายนะครับเขาจะทำคล้ายๆกับว่าเวลาเก่ามาก็ขายได้คล้ายๆกับพระเครื่องอะไรประมาณนี้ครับ จะอยู่ในอารมณ์เดียวกันนะครับเพื่อนๆทุกคน แล้วก็ป้ายแคร์ใบที่สองนะฮะป้ายแคร์ใบที่สองก็จะบอกเลขรหัสสถานที่ผลิตวันเดือนปีที่ผลิต และก็เลขล็อตการผลิตต่างๆ นั่นเองนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะฮะเป็นสีเทาอ่อนๆนะฮะกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 2X นะครับ ลูกค้า ดูที่ป้ายประเก็นนะครับ เป็น 2X นะฮะครับผมตัวนี้ 2X Extra นะฮะก็พิเศษนะครับผมมีความพิเศษนะฮะ 2X จะย่อมาจาก Extra นั่นเองนะครับผม ครับผมท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ 0961519525 กับทางแอดมินเราได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจขอบคุณครับ